ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับ BREES BETTA CHANNEL หรือว่า Big ปลากัดอีสานสายกัดนะครับ วันนี้จะมาเปิดแบ่งชุดเบอร์ 13 นะครับ ชุดนี้สร้างผลงานมาแล้วนะครับ ผลงานคือ กัดคอ ลำตัวนะครับ เล่นแบบ สไตล์แบบสายลากๆสักหน่อยนะครับ มีผลงานยอดนิยมนะครับ แบบ ทางทีมงานและผมเล่น เป็นชุดหลักของค่ายเลยก็ได้ครับ ชุดนี้ ส่วนมากเล่นราคาที่ 2,200 ขึ้นนะครับ 2,200 บาทขึ้น กับทีมงานนะครับ ชุดนี้ มีผลงานให้ชมนะครับ ตาม Facebook นะครับ ลองไปติดตามกันได้นะครับ ปลากัดอีสานสายกัดบีสุทธินานนะครับ นี่นะครับ รูปทรง ชุดนี้ มีรอยแบบ เต็มที่โตเต็มที่ยังไม่เยอะนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีคัดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คัดขึ้นมาให้เล่นเรื่อยๆมีลูกค้าเอาไปกัดเล่นเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนมากจะเป็นแถวโซน ไหนเนาะโซนอีสานนี่แหละ แถวแถว บึงกาฬบ้าง อุดรบ้างนี่ครับ เยอะแยะ ส่งเรื่อยๆนะครับ มีให้ส่งเรื่อยๆ ลองสนใจลองทักสอบถามกันเข้ามานะครับ ใต้คลิปนะครับ ข้อมูลการติดต่อใต้คลิป นี่ครับชุดนี้สวยๆไปเลยนะครับ มีหมักแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับ ชุดนี้มีหมักไว้ไม่เยอะนะครับ ก็จะมีพวกที่เป็นแบบ ตักบ่อนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ผมนี้แบบ เล่นราคาได้แถวบ้านแทบไม่กัดด้วยนะครับ ชุดนี้ <laughs> มันเป็นสายแบบ ดักตบ ดึงนะครับ สายลากลากสักหน่อยนะครับ แผลเปิดไวนะครับ เปิดแผลไว ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ